บุกโรงงานทลายเครือข่ายทุนจีน ผลิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม ลวงขายนักท่องเที่ยวชาวจีน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา แถลงผลการทลายเครือข่ายจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม โดยเข้าตรวจค้นทั้งหมด 4 จุด ยึดของกลาง 112 รายการ รวมกว่า 90,000 ชิ้น มูลค่าความเสียหายกว่า 4 ล้านบาท เจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนผ่านทาง Facebook ปคบ.เตือนภัยผู้บริโภค ว่าได้ซื้อผลิตภัณฑ์สมุนไพร อาทิยาหม่องผสมเสลดพังพอน ยาหม่องสมุนไพรไทยสยาม ยานวดผ่อนคลาย จากพื้นที่เขตห้วยขวาง และพบว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรดังกล่าวเป็นผลิตภัณฑ์คนละแบบ แต่มีเลขทะเบียนยาเดียวกัน จึงสงสัยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ปลอม ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบ.และอย.ได้นำหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นทั้งหมด 4 จุด ที่ซอยเกษมสุขถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ โรงงานในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และบ้านพักย่านถนนบางบอน จากการตรวจค้นทั้ง 4 จุด พบผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เป็นความผิดรวม 27 ยี่ห้อ และพยานหลักฐานอื่นๆอีก 32 รายการ รวมทั้งสิ้น 112 รายการ มูลค่าความเสียหายกว่า 4 ล้านบาท ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินคดีกับบริษัทสมุนไพรไทยสยามจำกัดในฐานะนิติบุคคลและกรรมการทั้ง 3 ราย พร้อมแจ้งข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพร พ.ศ. 2562 ฐานร่วมการผลิตและขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอม โดยจากการจับกุมผลิตภัณฑ์สมุนไพรปลอมดังกล่าว พบว่ามีการลักลอบผลิตปลอมโดยใช้เลขทะเบียนตำรับอื่นมาแสดงที่ฉลาก การผลิตไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งอาจใช้ไม่ได้ผลในการรักษา ทั้งนี้อย.และปคบ.จะร่วมมือกันขยายผลจับกุมเครือข่ายผู้กระทำความผิดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป